โอ้ผลงานน้องๆในรอบนี้คือส่งมาหลากหลายมาก แต่ก็จะมีพวกแบบพล็อตยอดฮิตเอยหรือพล็อตที่ฉีกเอยอะไรพวกนี้มันมีหลากหลายจริงๆครับ ดูแล้วก็สนุกไปกับมัน บางอันนี่คือขำแบบขำเละเทะเลย บางอันก็คือดูแล้วมีรู้สึกซึ้งหรือดราม่าบ้างเนี่ยครับผลงานน้องๆที่ทำมารอบนี้ครับมันก็อยู่ในโจทย์เนาะพออยู่ในโจทย์หมวกกันน็อกเนี่ยมันเป็นโจทย์ที่ทุกคนมันรู้อยู่ด้วยเขาเรียกว่ารู้อยู่ด้วยชุดความคิดของตัวเองอยู่แล้วว่าใส่หมวกกันน็อกมันดีนะมันจะปลอดภัยการตีความเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เด็กๆแต่ละคนอ่ะมันทำคนละแบบกันจริงๆแล้วมันสนุกมาก
สำหรับผลงานรอบสุดท้ายที่ได้ดูไป 50-60 เรื่องเนี่ยครับมีความน่าสนใจแตกต่างกันไป ส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันแบ่งเป็น 2-3 กลุ่มได้ใหญ่ๆนะครับ กลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่มีแนวคิดธีมคอนเซปต์ค่อนข้างชัด ไม่สนเรื่องจะต้อง production ดีหรือไม่ดี แต่ว่าอันนี้คอนเซปต์ชัดก็จะเล่าเรื่องสนุกกับกลุ่มที่ 2 ก็คือกลุ่มที่เล่าได้ตามมาตรฐาน หมายถึงว่าดูรู้เรื่องคอนเซปต์อาจจะไม่ได้แปลกใหม่มาก สามารถเล่าเรื่องได้เป็น 2 กลุ่มที่ให้คะแนนยากเหมือนกันในการจะตัดสินงานครั้งนี้ ผมว่าทุกชิ้นงานก็มีมาตรฐานแล้วก็มีคุณภาพที่จะต่อยอดนำไปใช้งานได้ครับ
ที่ได้ดูในงานที่ส่งมาประกวดเนี่ยค่อนข้างแบบได้นำสิ่งที่ได้สอนได้อธิบายเนี่ยมาใช้ครับ ซึ่งถือว่าดีเลย งานส่วนใหญ่คือตอบโจทย์นะครับ สื่อสารรู้เรื่องสั้นได้ใจความตอบโจทย์ ถ้าในแง่ production ก็ใช้ของใกล้ตัวสื่อสารเล่าเรื่องได้ดีได้ค่อนข้างดีเลย โดยรวมถือว่าตอบโจทย์แล้วก็คิดว่าประสบความสำเร็จดีครับ
ต้องบอกงี้คือถ้าน้องๆนักศึกษาอยากประกวดนะครับแนะนำให้ลองทำเลยเว้ยมันไม่จำเป็นต้องแบบ production ดีอะไรมากมายส่วนมากการประกวดนะครับเราแข่งกันที่ความคิดสร้างสรรค์เนาะพวกคอนเซปต์พวกไอเดียอยากให้น้องๆอ่ะประกวดกันเยอะๆหรือไม่ก็ลองทำผลงานกันเยอะๆมันจะทำให้เรามีประสบการณ์มากขึ้นแล้วก็นอกจากประสบการณ์เนี่ยมันใช้เกี่ยวกับจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์สูงเพราะฉะนั้นฝึกฝนเรื่องพวกนี้ไปเยอะๆครับแพ้ชนะไม่เป็นไร
น้องๆที่อาจจะผิดหวังในการประกวดครั้งนี้ก็ไม่อยากให้ท้อนะครับ แต่ว่าอยากให้ ไปดูผลงานที่ได้รับรางวัลหรือว่าได้เข้ารอบหรือว่าได้ฉายเรียนรู้จากสิ่งเหล่านั้น แล้วก็เรียนรู้จากความผิดพลาดในครั้งนี้ แล้วก็มันจะเป็นแบบฝึกหัดที่ดีมากในการพัฒนางานของตัวเองครับ
ต้องตีโจทย์ให้แตกก่อนอย่างแรกเลยครับ แล้วก็พอตีโจทย์ให้แตกแล้วคือแหวกแนวได้ แต่คือไม่ต้องแหวกจนทำไม่ได้ครับ คือแหวกแนวได้แต่ต้องแบบสามารถเล่าเรื่องได้ง่ายสั้นกระชับเข้าใจง่าย ภายใน2 นาที